กราบสวัสดี FC สุผู้สุคนครับวันนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟเทศบาลนาจะหลวยครับห้วยบานสั้นไตนะครับผมอำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลราชธานีบั้งที่หนึ่งนะครับผม วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับบั้งที่หนึ่งคณะบริหารครับ สามร้อยสี่สิบ คะแนนผ่านครับบั้งที่สองหนุ่มน่าจะรวยนะครับ สามร้อยสี่สิบห้า คะแนนผ่านครับบั้งที่สามนครเสาเหล่ามัดเด็ดลุงหลอดนะครับผม สามร้อยแปดสิบ คะแนนผ่านครับ บั้งที่สี่วุฒิชัยเบิกฟ้า สามร้อยสิบ คะแนนเจ้าครับบั้งที่ห้า ดำดูดีนะครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่หกโคเจริญมัดเด็ดลุงหลอด สองร้อยแปดสิบห้า คะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่เจ็ดไมการไฟฟ้า สี่ร้อยสิบ คะแนนปาด <laughs> ผ่านครับบั้งที่แปดสอโศกแสงนะครับ สองร้อยห้าสิบ คะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่เก้าเพชรนามหนึ่งนะครับผม สี่ร้อย คะแนนผ่านนะครับผมบั้งที่สิบเพชรนามงามมัดเด็ดลุงหลอดไปทั้งเขาอ่อนหลอดนะครับ เจ็ดสิบห้า คะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบเอ็ดมัดเด็ดลุงหลอดครับกะรอกหน่อย สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนผ่านครับบั้งที่สิบสองน่าจะรวยยุคใหม่นะครับ สองร้อย คะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบสามพ่อนการช่างนะครับ สามร้อยแปดสิบ คะแนนผ่านครับบั้งที่สิบสี่นุ่มแมคโครนะครับสองเอ้ยยี่สิบ คะแนนไม่ผ่านนะครับผมอ่ะ ดีใจนะผู้ส่งผู้มานะครับผู้บ่หมานกะสู่กันต่อไปในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะสมาชิกนะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ